จ้าพี่ มาแล้ว
เลย
อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน
มาหรือยัง
นี่ไง
โธ่ องค์นรสิงห์ ถูกโรค
สร้างความเสียใจครับ คิดว่าพระองค์นรสิงห์นั้นสิ้นพระชนม์ไปแล้ว
กราบศพเอ๋ย นรสิงห์
เลือนล่างลอยหลุด
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ดุดพายุ
สงสาร
เป็นผีดุหุหุหิหิอุอิงิงิ
อภัยน้อง เถิดหน้าปาน วันสุดท้าย
บุญทำไว้ ตายไม่สูญ คูณเป็นหาร ขึ้นต้นตาล
ชาติ มีจริง
ถ้าทำดีขึ้นสวรรค์ทำสันดานลงนรก
หญิง อธิษฐา
บวชเรียนแล้วได้มาเยอะ
น
สกปรก อกโยกโอ
เกี่ยวส้นตีนเลยกัน
วิโยกจิต
ให้เกิดมาเป็น คู่ กัน
ดูฉันร้องไห้ดิอย่าขำดิ
จนวันตาย
จะเอาเงินหรือเอาทองมาซื้อร่าง
ฉันขอโทษ
ซื้อวิญญาณให้รอดตายนั่นหาไม่
เอ้ยเดี๋ยว
กรรมต้องตายจากทุกคน
ไปนะ ไป
มาหาพี่แล้ว
ทุกคนไป
ไป
จากไปไกลอยู่
ไปแล้วไปไหนต่อไปแล้วเนี่ย จากไปไหนล่ะเอาไปนี่ที่นี่แล้ว
โอ้ยไอ้บาสสะเก็ดมันโดนคอกู เกือบเป็นรูหูอื้อไหมไอ้ชิบหาย
เขาไปไหนตั้งไหนแล้วล่ะ
คราวหลังถ้าจะเล่นบอกกูด้วย
แหมไม่เป็นไรไม่นิดหน่อย
จะได้ใส่สโมทอกไว้
อืม
สมอทอล์ก พักนี้พูดไม่ค่อยถอก
ถูก ไอ้นี่เป็นไรชอบถอกเหมือนกูเลย โอ้ย
อ๋อทำไงอ่ะ
หูดับ เฮ้ย ของท่านเขาไปแล้ว เราเอาไง